ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องเธอเป็นดั่งแรงดึงดูดของใจฉัน ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สองนะครับ ก็ผมต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือมังงะแสนรักด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีๆเพราะชมเนาะแล้วก็ใครอยากได้กล่องใครเนี่ย ก็สามารถอ่านได้ที่เพจนี้เลยนะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็โอเคครับ อย่ารีรอเช็คเกก็ผมไป้าย อืม อืม สุดยอดไปเลยที่รัก อืม ดีลาเฉินรุ่ย งานเลี้ยงสังคมที่คุณบอกมาตลอดคือการมานอนคลุกอยู่กับบนเตียงกับผู้ชายในโรงแรม แต่งงานกันมาสองปี คุณไม่เคยแตะต้องฉันเลยสักครั้ง ที่แท้ก็เป็นเพราะเหตุนี้นี่เอง ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามีคนส่งพัสดุมาให้ฉันแล้วก็ คุณจะปิดบังฉันไปถึงเมื่อไหร่กัน สองปีก่อนคุณบอกว่าชอบฉันขอฉันแต่งงาน แต่สองปีมานี้ไม่เพียงแค่แม่แต่ต้องฉัน แต่ยังนอกใจฉันอีก สองปีแล้วที่ไม่เห็นจะท้องเลยสักแอะ เป็นโชคร้ายของตระกูลเฉินที่แต่งกับแก ตระกูลเฉินไม่มีข้าวให้แกใส่ออกไปจัดการเองซะ เฉินด้วยความไม่ยุติธรรมทั้งหลายที่ฉันได้รับมาในสองปีมานี้ ฉันจะเอาคืนคุณมาทั้งหมดเลย ทนายหรอ ทางฉันมีหลักฐานเอาผิดฝ่ายตรงข้าม ฉันต้องการจะหย่าฟ้อง และรับเงินชดเชยให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอโทษนะคนดี ผมกลับมาช้า ไม่ได้ดูแลเธอให้ดีเลย หืม คุณหนูฉินตัดสินใจหย่าและนำหลักฐานเอาผิดทั้งหมดของเฉินรุ่ยมอบให้ทนาย ที่เราจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ บอกทนายว่าไม่ว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ฉันก็จะให้ได้ทั้งนั้น แต่คดีความทั้งหมดของเธอจะต้องเป็นฝ่ายชนะ อะเฮ้สาวน้อยคุณจะรีบไปไหนกันครับ นนายปล่อยฉันนะ รีบอะไร เธอชวนพี่ชายเจ็บขนาดนี้จะยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละนะครับ โอ๊ย ปล่อยฉันนะ เธอปรนเปรอให้พี่ชายคนนี้สนุกเสียก่อนสิ และจะปล่อยเรื่องวันนี้ไป ปล่อยมือ คนของฉันไกลกล้าลงมืองั้นเหรอ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ คุณชายกู้ผมผิดไปแล้ว ผมไม่กล้าแล้วครับ ไปซะ ขอบคุณครับคุณชายกู้ผมจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ เธอไม่เป็นอะไรนะ
เออขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้นะคะอ่าเวียนหัวจัง
ระวัง
คุณหล่อจังเลยนะ อยากจะจูบสักครั้งจังเลย
เธอเมาแล้วนะ หืม เธอ ถ้าเธอยังเป็นแบบนี้ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ทนอะไรเฉินรุ่ยก็ทิ้งฉัน แม้แต่คุณก็คิดว่าฉันไม่มีเสน่ห์หรอคะ ฉันต้องการคุณ
ฉินเซอร์คำพูดของเธอเธอรับผิดชอบเอาเองนะ คนดีเธอเป็นของผมนะ
อืม อ่า อืม โอ๊ยเบาหน่อยสิ เจ็บ อ่ะนี่มัน นะ นี่มันกู้ กู้จิงหยวน เมื่อคืน ไม่รู้ว่าเราไปยืมความกล้ามาจากใคร ถึงกล้าฉวยโอกาสตอนที่ตัวเองเมา นอนกับผู้นำแห่งกู้กรุ๊ปได้ เป็นหัวหน้าแพทย์ศัลยกรรมหัวใจที่อายุน้อยที่สุดในโตเกียว และตอนนี้ก็ขึ้นแท่นผู้นำตระกูลกู้แห่งเมืองเกียวโต เป็นผู้มีอำนาจของกลุ่มผู้มีอำนาจ และเป็นตำนานของตำนาน อืม แต่สิ่งที่สะกิดใจที่สุดก็คือ เขาเป็นญาติห่างๆของตระกูลเฉิน ถ้านับตามศักดิ์เฉินรุ่นต้องเรียกเขาว่าคุณลุง ราคาที่ต้องจ่ายในสวนหมวกเขียวครั้งนี้สูงเกินไปหน่อยแล้วมั้ง ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องรีบไป ขอร้องเถอะนะท่านชาย คุณมีคนตั้งมากมายช่วยลืมเรื่องทั้งหมดไปเสียเถอะนะ หลังจากนี้อย่าได้ตามหาฉันและคิดบัญชีเลย
หืม นอนเสร็จก็คิดจะหนีง่ายขนาดนั้นเชียว วางใจเธอจะทำให้เธอรับผิดชอบฉันได้เร็วที่สุดเลย หนึ่งเดือนต่อมา แม่ครับ นี่คือเพื่อนของผม ชื่อเจ้าปัวหยวน วันนี้แม่อายุครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ผมขอให้แม่มีความสุขมากอายุยืนยาวนะครับ ผมก็ขอให้คุณป้า
ฉันที่เป็นเมียหลวงยังไม่ทันได้มาถึงเลย ทำไมพวกคุณถึงรีบเปิดงานไปก่อนล่ะ เฉินรุ่ย คุณใจกล้าไม่น้อยเลยนี่ ฉันไม่อยู่แค่แป๊บเดียว คุณก็เอาชูรักมาเชิดหน้าชูตาซะแล้ว
ยายเลวนี่มาได้ยังไง
ทำไมมันถึงมาที่นี่ได้ เฮงซวยจริงๆ เธอเคยได้ยินหรือเปล่า เมียหลวงของบ้านนี้น่ะ เป็นแม่ไก่ที่ออกไข่ไม่ได้ แต่งงานมาสามปีไม่มีความเคลื่อนไหวของอะไรในท้องแม้แต่นิดเดียวเลย มีลูกสะใภ้แบบนี้น่าขายหน้าชะมัดเลย ดูคุณแม่ผู้เข้าสิคะ ถ้าฉันไม่มาแล้วจะส่งของขวัญให้คุณแม่ได้ไงกันล่ะคะ นี่มัน อย่าบอกนะนี่มันคือ ถูกต้อง ฉันท้องแล้วค่ะ คุณแม่มีหลานแล้วนะคะ
ฮะ นี่เป็นไปไม่ได้ ฮะเฉินรุ่ยบอกว่าไม่เคยแตะต้องเธอแม้แต่นิดเดียวเลยไม่ใช่หรอ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ หรือว่าเขาโกหกเรา
ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ล่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนที่แล้ว ในโรงแรมจินซิ่ว
ฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า โรงแรมจินซิว เธอรู้ได้ยังไง
ไอ้หยา สามีคุณกำลังทำฉันเจ็บนะ กู้ กู้จิงหยวน ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
แน่นอนว่าฉันจะมาให้เธอรับผิดชอบนะสิ ฮะ ฉ-ฉันดูไม่ผิดใช่ไหม งานเลี้ยงวันเกิดของตระกูล ฉินเทพเจ้าแห่งผู้ยิ่งใหญ่ แห่งตระกูลกู้มาได้ยังไง
แปลกจัง ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าภรรยาหลวงของตระกูลเฉินเหมาะกับคุณชายกู้มากกว่าเสียอีกนะ
หญิงชั่วที่มีแต่ทำให้ขายขี้หน้าไปวันๆยังไม่ ใส่หัวกลับไปอีก โอ้ย เออ
คุณชายกู้ ยินดีต้อนรับค่ะท่าน เป็นเกียรติที่อุตส่าห์มางานเลี้ยงของเรา นานๆทีกว่าท่านจะมาสักครั้ง เชิญนั่งเก้าอี้ประธานได้เลยค่ะ
งานเลี้ยงวันเกิดของตระกูลเฉิน ฉันเป็นคนนอก คงไม่เหมาะที่จะนั่งเก้าอี้ประธานหรอกนะ ให้เจ้าของงานนั่งเถอะนะ เชิญครับคุณผู้หญิง
ฮะ ช่วยด้วย แสดงออกขนาดนี้กลัวคนอื่นไม่รู้หรอว่าคุณเป็นคนสวมหมวกเขียวนั่นให้กับเฉินรุ่ยนะ
ฉันต้องการให้นางสารเลวนั่นออกไป เออที่รักคุณอย่าโกรธเลยนะ ผมกับยายนั่นน่ะจะต้องเห็นดีกันแน่นอน มากระทันหันเลยไม่ได้เตรียมของขวัญอะไรไว้ให้ งั้นขอเพิ่มอาหารอะไรนิดหน่อยให้ทุกคนแทนแล้วกันนะครับ คุณชายเฉินอาหารของคุณครับยายผู้หญิงขี้เร เธอใส่หาเรื่องเองนะ
ไร้เดียงสา ฉันเทียบกับชายชู้ไม่ได้เลยจริงๆ ฉินเซ่อเอ้ย ฉินเซ่อ เธอนี่มันใจดีเกินไปแล้ว
เมียจ๋า เธอตั้งครรภ์คงลำบากมากเลยสินะ ดื่มน้ำผลไม้สักหน่อยสิ
ทำดีหวังผล ถ้าบอกว่าไม่แม้แต่ผีก็ยังไม่เชื่อ เฉินรุ่ยเมื่อไหร่คุณจะฉลาดได้สักทีนะ พูดถึงลำบากจะว่าไปคุณแม่ที่คอยจัดงานก็คงยังลำบากมากเลยสินะคะ น้ำผลไม้แก้วนี้ฉันขอเคารพให้แก่คุณแม่ค่ะ
คุณผู้หญิงตระกูลเฉินนี่มีความรู้จริงๆเลยนะครับ คุณท่านหญิงเฉินค่อยมีความสุขครับ อย่านะครับ อย่าดื่มหืม โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยปวดท้องมากเลย เธอสวมหมวกเขียวให้ฉันเองนะ แถมยังกล้ามาท้าทายฉันอีกนะ วันนี้ฉันจะต้องหย่ากับเธอให้ได้
ตามที่ร้องขอเลยค่ะ แต่ก่อนหย่านั้นคุณต้องมอบกิจการครึ่งหนึ่งของตระกูลให้ฉันก่อนนะ
เธอ ทำไมเธอถึงมีภาพพวกนี้ได้ ฉินเซอร์ นับว่าเธอใจเหี้ยมอยู่นะ แค้นของเราไว้วันหลังค่อยชำระก็แล้วกัน รีบเรียกรถพยาบาลมาเร็ว พวกคนเกะกะออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ควรจัดการสะสางปัญหาระหว่างเราก่อนดีไหมหืม
เออเรื่องระหว่างเรามีอะไรหรอ หรือว่าคุณหมายถึงเรื่องท้อง เออคุณฟังฉันอธิบายก่อนนะ อันที่จริงฉันไม่ได้ตั้งท้องก็แค่ แค่ครั้งเดียวเอง จะมีอัตราสูงเกิดได้ยังไงจริงไหมล่ะคะ
เธอหมายความว่าครั้งเดียวไม่ได้ ก็ต้องทำอีกหลายครั้งงั้นหรอ ก็ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนกันด้วยนะครับ ที่ดูจบคลิปนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับนะ ก็คลิปนี้อาจจะภาพแปลกๆนิดนึงเนาะหรือไม่ก็เสียงช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ ก็ผมต้องขอโทษทุกคนกันด้วยนะครับเนาะถ้าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเวลาผมพากย์หรือว่าพากย์แบบใส่อารมณ์เนี่ยอาจจะไม่สุดเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับนะพอดีว่าไมค์ผมมันเวลาพากย์ดังๆแล้วมันเสียงมันจะแตกนะครับนะเอออันนี้คือข้อเสียนะครับเนาะก็โอเคครับเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะพยายามปรับเสียงให้ดีขึ้นนะครับก็โอเคครับก็จะจากลากันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็โอเคครับบ๊ายบายทุกคนนะครับจุ๊บ